มีความเป็นไปมาอย่างไงครับเชิญครับ
โอเคนะครับเอ่อเนื่องจากว่าไอ้บุญกฐินทางวัดป่า เอ่อไอ้โนนใหญ่เราเนาะแต่ก่อนเป็นลักษณะวัดป่าโนนใหญ่เนาะแต่ปีนี้เป็นปีที่พิเศษหน่อยนะทั้งบุญกฐินแล้วก็ เอ่อทางวัดก็เป็นวัดที่ถูกต้องตามกฎหมาย ประกอบกับพระอาจารย์ก็ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเจ้าอาวาสนะครับก็เลยเป็นบุญใหญ่สมทบ กันทีเดียวสามบุญเลยนะ ก็ได้ญาติธรรม ที่เป็นอ่า เอ่อเป็นผู้ที่อุปถัมภ์ก็คือ อ่าท่านดรภานุวัฒน์ใจมั่นนะครับหรือมูลนิธิ มูลนิธิอะไรนะคือ จำจำไม่ได้เอาเอาเราเอาท่านดรภานุวัฒน์ใจมั่นกันแล้วกันนะครับแล้วก็ ครอบครัวยิ่งใหญ่นี่เป็นผู้ที่ประสานงาน ในการทำบุญกฐินทุกปีทุกครั้งเนี่ย จุดประสงค์ทางวัดก็คือ พระอาจารย์ท่านไม่อยากให้ทำเป็นของส่วนใครส่วนใครส่วนเป็นครอบครัวใครครอบครัวเราก็คืออยากจะให้ทำเป็นลักษณะเป็นกฐินสามัคคี และสถานที่ตั้งนั้นก็ เอาวัดเป็นที่ตั้งนะครับ เหตุเหตุที่เอาวัดเป็นที่ตั้งก็เพราะว่าหนึ่งก็คือเป็นหลีกเลี่ยงประเภท เครื่องดื่มอ่าเครื่องเอ่อเครื่องดองของเมาไม่อยากจะให้มีนะอยากให้เป็นแบบ อ่าแบบ แบบไอ้สมัยพุทธกาลน่ะนะถ้าพูดไปก่อนสมัยพุทธกาลเนาะ เออแบบเอาง่ายๆเรียบง่ายได้ประโยชน์นี่คือนโยบายของท่านคือเรียบง่ายได้ประโยชน์ นี่คือนโยบายของท่านอาจารย์อิทธิพลอธิปุญโญ นะครับก็ จะมีการ เอ่อมีการ ไอ้สมโภชก่อนหน้านั้นก็จะมีมีไอ้ลูกลูกหลานเรามาบวชสมโภชกองกฐินด้วยแล้วก็จะเป็น ลักษณะคือปฏิบัติธรรมมาจำศีลแต่ปีนี้ก็รู้สึกว่าแม่ขาวจะไม่ไม่เท่าไหร่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนื่องจากว่า บุญนั้นมันพร้อมกันหมดทุก หลายหลายแห่งนะครับวันนี้ก็สองสามบ้านที่จะต้องอยู่ใกล้ๆกันตำบลเดียวกันน่ะ ก็เลยคนอาจจะบางตาหน่อย ปีนี้คิดว่าใหญ่สุด <laughs> ตั้งแต่จัดเป็นงานบุญกฐินมาก็คือมีช้างด้วยกันก็ไอ้ ห้าเชือกนะครับมีช้างด้วยกันห้าเชือกก็ อยากจะขอเชิญชวนใครที่จะจะมาร่วมเอาบุญกับทางวัดเรานะครับ นะก็ขอขอเรียนเชิญชวนเชิญทุกท่านนะครับแล้วก็สถานที่แห่งนี้ บ้านนี้ก็คือบ้าน เอ่อเป็นที่เป็นเป็นเป็นต้นทานบุญก็ว่าได้นะครับให้พี่น้องของเราได้มาร่วม ทุกครั้งนะจะมีการจัดบุญกฐินเนี่ยถ้าถ้ามีการแห่นะครับ นะก็จะใช้สถานที่ตรงนี้ เป็นที่รองรับญาติพี่น้องที่มาจากทางใกล้ทางไกลมาจากที่ทุกสิ่งนะครับ นะครับก็คงจะหลังจากนี้ไปก็คงจะได้เป็นการ เอ่อ ทอดกฐินโดยไม่มีการขบวนแห่ร้องรำทำเพลงไม่มีนะครับ นโยบายของท่านอาจารย์ไม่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 ให้ทำเช่นนั้นนะครับ จะเอา ท่านต้องการเน้นที่สุดก็คือความสมัครสมานความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ครับญาติพี่น้องเราไม่ได้ตัวเงินไม่ได้หวังนะครับไม่ได้หวังค่าตัวเงินตลอดอยากจะ ยกระดับจิตใจของไอ้ คนทั่วไปเนี่ยให้มันสูงขึ้นมันมีความเป็นพี่เป็นน้องกันนะครับ ก็ขอขอเรียน แค่นี้ก่อนนะครับเป็นเบื้องต้นนะครับ